Drifting apart, there's no use trying to pretend.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วครับกับ Restday นะครับผมผมขออ่านิดนึงครับ มีคนถามปัญหาแล้วก็อ่าให้ผมมาแนะนำทำวิธีอย่างนู้นอย่างนั้นเยอะมากครับในเฟซส่วนตัวครับในเฟซส่วนตัวครับผมไม่ค่อยได้เปิดเล่นเท่าไหร่ครับผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาถามครับอยากให้ถามในเพจ Restday ครับหรือไม่ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้เพจ Restday ใต้คลิปอะไรได้เลยนะครับผมตอบครับเพราะว่าถ้าในเพจ Restday อ่ะมันจะมีแอดมินช่วยตอบครับแต่ถ้าเฟซส่วนตัวบางทีมันต้องกด request message อย่างเงี้ยบางทีผมไม่เห็นนะครับแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ผมอยากให้ถามในเพจมากกว่าครับไม่ใช่อะไรครับจะผมจะเอา engage ด้วยครับ <laughs> หรือว่าใครเห็นคลิปเห็นอะไรก็กดไลค์ให้กำลังใจในเพจหน่อยนะฮะหรือส่งสติกเกอร์ในคอมเมนต์มาก็ได้ครับผมอยากให้แบบว่าที่เราทำครับของฟรีเงี้ยครับของข้อมูลดีๆของฟรีเงี้ยอยากให้คนได้เห็นกว้างมากกว่านี้ครับซึ่งตอนนี้ผมว่าคนก็เริ่มเห็นเยอะขึ้นแล้วครับแต่ว่าผมอยากให้เห็นเยอะกว่านี้ครับผมแล้วก็ทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับผมขอบคุณครับ วันนี้เราจะทำวิดีโอแบบว่าให้เป็นแนวตั้งนะครับ เพื่อไปลงใน TikTok หรือว่าลงใน ไอ จี อย่างเงี้ยฮะวิธีทำง่ายๆนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ อันดับแรกนะครับ สมมติว่าสมมติว่างานชิ้นนี้นะเราตัดเสร็จแล้วนะ อยู่ๆวันดีคืนดีเราอยากจะเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าแนวตั้งครับเพื่อไปลงใน TikTok เนี่ยอยากจะ crop มันวิธีการทำก็ง่ายๆครับเราต้องเลือกก่อนครับว่าตัวโปรเจกต์มันอยู่ตรงไหน อย่างเช่นตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นการทำงานที่ไม่เรียบร้อยนะครับที่เห็นว่า Untitled Project เนี่ยจริงๆเราต้องเขียนแบบหัวข้อหัวเรื่อง หัวเรื่องทุกครั้งนะครับในการทำงานนะเพื่อเวลาเรากลับมาหาครับมันจะหาค้นหาง่ายนะครับอันนี้คือการทำงานที่ไม่เรียบร้อยมากมากๆเลยนะครับผมแต่นี่คือแบบผมจะทำให้ดูไงว่าอ๋อการทำงานไม่เรียบร้อยมันเป็นอย่างนี้นะเวลาเราจะมาหามันหายากครับเห็นไหมเห็นไหมนี่คือผมทำแค่เป็นตัวอย่างนะครับไม่ได้ไม่ใช่จริงๆนะซึ่งจริงๆ workflow เดี๋ยววันไหนเราจะมาอธิบายดีกว่าว่าทำยังไงบ้างนะฮะอันดับแรกนะครับสมมติว่าสมมติว่าคลิปนี้นะเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมเราอยากจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอแบบว่าเป็นแนวตั้งเก้าต่อสิบหกอ่าเราทำยังไงเราก็เลือกโปรเจกต์ที่เราเราทำไว้ครับเราก็กดที่โปรเจกต์นี้นะฮะ แล้วดูด้านขวานะครับมันจะมีคำว่าขวามือตรง inspector นะครับมันจะมีคำว่า modify ครับเราก็กดตรง modify เลยนะครับตอนนี้วิดีโอของผมเห็นไหมมันเป็น โฟร์ เค นะฮะสามแปดสี่ศูนย์ สองหนึ่งหกศูนย์นะครับผมซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถติ๊กตรง modify ได้เลยครับไม่ใช่ติ๊กคลิกเข้าไปเลยครับแล้วก็เราเลือกตรงวิดีโอครับแล้วเราก็เลือก คำว่าวิดีโอเลยครับแล้วเราเลือก vertical ครับผมแล้วก็ตรง vertical มันจะมีขนาดขนาดตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวตั้งหมดแล้วนะฮะอันนี้เราก็เลือกเลยครับว่าเราต้องการความขนาดไหนผมต้องการเป็น อ่าพันแปดสิบแล้วกันแต่เป็นแนวตั้งนี่ครับ แล้วก็เลือกคลิกเข้าไปครับแล้วก็กดโอเคครับ นี่ครับมันจะเป็นแนวตั้งแล้วแต่มันยังไม่ตั้งสมบูรณ์แบบนะครับตรงนี้ครับแต่มันยังไม่เต็มจอครับวิธีการทำเต็มจอครับเราก็ต้องแค่แบบว่ามาดึงครับ all scale นะครับดึงให้มันยาวขึ้นครับ ครับให้มันเต็มไปเลยครับแล้วก็เราก็จัดจัดทรงครับจัดทรง จัดทรงรูเลยครับตามความเหมาะสมก็เลือกแถวๆนี้ครับ แถวๆ transform เนี่ยครับทัด แล้วก็ปรับไปครับให้มันอยู่แบบในลักษณะจอเราพอดี นะครับแต่วิดีโอของผมตรงนี้มันเป็น โฟร์ เค นะครับเวลาเราดึงครับความละเอียดมันจะมันจะอยู่ครบอยู่นะครับอันนี้คือวิธีการทำแบบว่าสำหรับใครที่ตัดงานไปแล้วนะนี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับในการทำวิดีโอแนวตั้งสำหรับคนที่ว่าตัดตัดอยู่แล้วอยากทำวิดีโอเป็นแนวตั้งนะครับสำหรับคนที่ถ่ายเป็นวิดีโอมา resolution ปกตินะครับเป็นแนวนอนปกติอยากมา crop นะครับแต่นะครับถ้าเราตั้งใจแบบว่าถ่ายแบบลง TikTok ลงอะไรอยู่แล้วครับเราก็ถ่ายเป็นแนวตั้งมาเลยนะครับแล้วเราก็มาเปิดเป็น vertical new project แล้วก็เลือกแล้วก็มาเลือก new project แล้วก็ vertical เหมือนกันเลยนะฮะ นี่ฮะ vertical มันก็ เลือกเป็นแนวตั้งได้เลยนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับก็แค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับขอให้สนุกในการทำวิดีโอแนวตั้งไปลง TikTok ลง ไอ จี ลงอะไรนะฮะเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม